สวัสดีตอนค่ำๆจ้า พระเอกในมื้อนี้ไข่เค็มจ้า เฮาสิมาเฮ็ดตำข้าวโพดไข่เค็มกันจ้า ใส่พริกลงไปเลยจ้ากระเทียมนิดหน่อยจ้าโขลกให้ละเอียด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลบักพร้าว ผงนัวนิดหน่อยจ้า น้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้า น้ำบักนาวจ้า มะเขือเทศ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ต่อไปก็คือข้าวโพดจ้าใส่ลงเลย แครอทจ้ะ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงเปรี้ยวจ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็เติมพระเอกของเราลงไปเลยไข่เค็มจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสิร์ฟได้จ้า มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
Let's go!